เปิดภาพบ้านหรูราคา 22 ล้าน ป้อง ณวัฒน์ ทำห้องเผื่อลูกแล้ว วันที่ 21 กรกฎาคม ที่ลานหน้าตึกแกรมมี่ พระเอกชื่อดัง ป้อง ณวัฒน์ กุลรัตนรักษ์ ได้ให้สัมภาษณ์หลังมาร่วมบวงสรวงละครสายรุ้ง ถึงเรื่องที่เปิดบ้านหรูราคา 22 ล้านให้ชมเป็นขวัญตา เผยตั้งใจใช้เป็นเรือนหอด้วย เพราะสร้างห้องลูกเผื่อไว้แล้ว แต่ยังหาแม่ของลูกไม่เจอ ล่าสุด เปิดบ้าน 22 ล้านให้แฟนๆ ได้ชมผ่านทางรายการ จริง บ้านหลังนี้สร้างเสร็จมา 5-6 ปีแล้ว เราไปออกรายการเคหสถานบานปลาย เราก็พยายามจะหาจุดที่มันบานปลาย ซึ่งจริงๆ บ้านผมเป็นบ้านที่ไม่ค่อยมีปัญหามาก งบเลยไม่บานปลาย แล้วบ้านที่ดูแพง ก็เพราะว่าปลูกสองหลัง ผมหลังหนึ่งพ่อแม่หลังหนึ่ง ไม่ได้มีอะไรหรูอลังการเลย เพียงแค่มันเป็นดูเป็นอาณาจักรที่ใหญ่ เพราะอยู่กันหลายคนมากกว่า ราคาบ้าน 22 ล้านก็ตะลึงอยู่ ไม่มีอะไรให้ตะลึง บ้านคนอื่นเขาเป็นร้อยล้าน เราปกติไง ที่เห็นบันไดบ้านราคา 500,000 บาท คือพลาดไง เราไปถ่ายละครจะได้เห็นบ้านสวยๆเยอะ เราไปเจอบ้านหนึ่งที่มีบันไดวนสวยมากเลย ก็อยากได้ พอรู้ราคาจากพี่สาวก็ถอนไม่ทันแล้ว มันไม่ใช่ส่วนสำคัญอะไรมากมาย เราแค่อยากมีให้มันเก๋ๆ แต่เอาเข้าจริงมันก็เกินเก๋ไปหน่อยนึง ส่วนสระว่ายน้ำที่บานปลายก็เพราะว่าสระมันอยู่ในบ้าน เหมือนทุกอย่างมันเสร็จแล้ว เราไม่สามารถเอารถเข้าไปขุดได้ เดี๋ยวบ้านมันจะพัง เลยต้องใช้แรงงานคนขุด ซึ่งมันช้าเสียเวลาและแพง ถ้าเราคิดว่าจะทำสระตรงนี้ตั้งแต่แรกก็วางแผนไปเลยคือการทำบ้าน เราควรจะสรุปกับตัวเองให้ครบก่อนที่จะทำ ไม่อย่างนั้นโดนแน่นอน และที่ทำสระว่ายน้ำก็คือเพราะหลานลูกพี่สาวที่อยู่บ้านข้างๆ เขาเพิ่งเกิด ตอนสร้างเขายังไม่เกิด ตอนเดินเดินมองบ้านก็คิดว่าพื้นที่ตรงนี้มันว่างอยู่ เราเคยพาหลานไปพูลวิลล่า เขาก็ดูชอบกันมาก เลยคิดว่างั้นทำให้หลานเล่นดีกว่า จ่ายไปล้านหนึ่ง แต่ตัวเองก็ชอบด้วยแหละ ทำบ้านแล้วก็ดูสวยขึ้น หลังนี้คือเป็นเรือนหอไปเลย หัวเราะ ก็ทำห้องเผื่อลูกไว้ อย่างที่บอกว่าพอวางแผนเราก็ต้องวางไว้แต่แรก ห้องเล็กห้องน้อยก็ทำไว้2ห้องเอง แต่ตอนนี้กลายเป็นห้องเกมไปแล้ว ยังคงตามหาแม่ของลูกอยู่ หามาจนอายุเท่านี้แล้ว เอาเป็นว่าถ้ามีเดี๋ยวก็เจอเอง มีวี่แวว พูดเรื่องนี้ก็พูดเหมือนเดิม คือบางทีมันไม่ใช่ว่าเราไปชอบเขาหรือเขามาชอบเรา บางทีมันต้องเราชอบกัน มันก็ไม่ได้หากันง่ายๆ ที่จะมาเจอคนที่ตรงใจกัน ยังไม่เจอ อยากมีนะไม่ใช่ไม่อยากมี แต่ก็ไม่อยากจะกดดัน หรือรู้สึกว่าแต่งไปก็ได้วะ แก่แล้ว เดี๋ยวไม่มีใครมาดูแลตอนแก่ ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ เราควรจะแต่งเพราะว่าเราอยากอยู่ด้วยกัน เราชอบกัน เราชอบเขา เขาชอบเรา สบายใจมากกว่า ระยะเวลาการคบไม่มีผลชอบก็แต่งเลย เราต้องใช่สำหรับเขา เขาต้องใช่สำหรับเราด้วย ต้องใช่ทั้งสองฝ่าย ถ้าเจอก็ work เลยจะ happy มาก ตอนนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไร พร้อมหมดทุกอย่างในเลเวลของเรา อยู่ได้สบายๆ ไม่มีใครเข้าตาเลย บางทีผมอาจจะไม่ไปเข้าตาเขาก็ได้นะ มันก็ต้องทั้งสองทาง มันต้องทั้งคู่ มันมีนะ ผมไปชอบเขาแต่เขาไม่ชอบผม บางทีเขามาชอบเราแต่เราเฉยๆก็มี มันมีหมด มันเกิดขึ้นได้